You're never gonna make it, you're not good enough.
เฮ้ย พี่ เอ็มนี่หว่า
There's a million other people with the same stuff.
ผมก็ลืม พี่ชายเขาไปเลย
You really think you're different, man? You must be kidding.
สับออกมาเป็นอิน
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
ฟินอต อุ้ย
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
พี่ชาย
Too many obstacles, you gotta stop it though.
คุณคิดว่าจะชนะ อย่างนั้นเหรอ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
เอ็มบา คูลอร์ด เอ็ม carry you
Who the fuck are you to tell me what to do?
เอ้ยสวัสดีชาวโบรทุกคนนะครับกลับมาพบผมอีกแล้วซี่และนี่ก็คือรายการเอ็มกับซี่เรา deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็เป็น deck ที่เคยเก่งมาก่อนใน meta ก่อนที่ Zabu จะเข้ามานะ ซึ่งณตอนนี้หลังจาก Zabu โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย deck นี้ก็กลับมาเก่งแล้วก็ผงาดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง deck นั้นก็คือ deck Lockjaw Big นั่นเองหรือว่า deck Lockjaw นะ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ deck นี้ไปแล้ว แต่นี้ก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดต ปรับนิดปรับหน่อย เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูหน้าตาของ deck ก่อนเลยดีกว่าและนี่คือหน้าตาของ deck Lockjaw ในเวอร์ชันปัจจุบันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบไวๆเลยนะครับว่า deck นี้มันทำงานยังไง แล้วการ์ดอะไรที่สำคัญบ้าง แน่นอนว่าชื่อ deck มันคือ Lockjaw การ์ดที่สำคัญก็ต้องเป็น Lockjaw อยู่แล้วนะครับความสามารถของ Lockjaw ก็คือเมื่อเราลงการ์ดในพื้นที่เดียวกับ Lockjaw เนี่ย Lockjaw ก็จะสลับการ์ดที่เราลงกับการ์ดใบอื่นใน deck ซึ่งนั่นก็คือ combo หลักของ deck นี้เลยนะครับ การเล่นการ์ด Energy ต่ำๆอย่างเช่น Wasp M'Baku Okoye ในพื้นที่เดียวกับ Lockjaw นะครับให้ Lockjaw มันมีโอกาสสลับมาเป็นการ์ดตัวใหญ่ๆ อย่าง Infinaut Magneto Doctor Doom อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็คือ key หลักของ deck เลยนะครับขอแค่คุณมี Lockjaw กับการ์ดตัวใหญ่ๆ ที่คุณต้องการคุณก็สามารถเล่น deck นี้ได้แล้วนะถ้าคุณขาดการ์ดตัวใหญ่ๆใบไหนนะครับขาด Magneto ขาด Doctor Doom คุณก็ไปใส่การ์ดตัวใหญ่ๆตัวอื่นใส่ Giganto ใส่ The Hulk ใส่ She-Hulk ใส่ Chavez ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งใบสำคัญที่เก่งมากๆใน deck นี้ก็คือ Leech นะส่วนถ้าคุณขาดการ์ด Energy ต่ำๆใบไหนนะครับขาด The Wasp ขาด M'Baku คุณก็ไปใส่การ์ด Energy ต่ำๆใบอื่นนะครับอย่างเช่น Iceman Korg หรือแม้แต่ Yellow Jacket ก็สามารถใส่ใน deck นี้ได้นะครับเพื่อเอามาไว้เล่นกับ Lockjaw โดยเฉพาะ Scorpion ก็สามารถใส่มาเล่นกับ Lockjaw ได้เช่นกันนะครับอะไรก็ตามที่ Energy ต่ำๆความสามารถเปิดตัวเก่งๆเอาไว้เล่นในเลนเดียวกับ Lockjaw เพื่อให้มันสลับออกมาเป็นตัวใหญ่ๆนั่นคือ key หลัก deck นะครับแล้วก็จะมีการ์ดสำคัญอีกหนึ่งใบนะครับที่เก่งใน meta นี้มากๆนั่นก็คือพี่ Leech นั่นเองนะด้วยความที่ปัจจุบันคนเล่น discard ค่อนข้างเยอะคนเล่น negative ค่อนข้างเยอะนะครับการที่เรามี Leech อยู่ใน deck เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถขัด combo ฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะบางทีการที่พี่ Leech เอามือไปแปะฝั่งตรงข้ามหนึ่งทีเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะจิตใจแตกสลายยอมแพ้ไปเลยก็มีนะครับก็ลองปรับดูนะสำหรับ deck นี้มันสามารถปรับได้หลากหลายมากๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว key หลักมันก็อยู่กับ Lockjaw เพียงแค่ใบเดียวนะแล้วก็ลืมพูดถึงชายคนนี้ไปเลยนะครับ M'Baku นั่นเอง M'Baku ก็ค่อนข้างเหมาะกับ deck Lockjaw นะเพราะว่าเราสามารถเอา M'Baku เนี่ยไปเล่นในเลนเดียวกับ Lockjaw เพื่อให้ Lockjaw สับ M'Baku เข้าไปอยู่ใน deck นะครับเพื่อที่พี่เอ็มเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ความสามารถของเขาตอนจบเกมมากยิ่งขึ้นนะก็มีหลายๆเกมที่พี่เอ็มกระโดดมาแบกนะถ้าใครมีก็ใส่ได้นะครับถ้าใครไม่มีก็เหมือนที่แนะนำไว้เมื่อกี้ก็ไปใส่การ์ด1 Energy ใบอื่นโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจบไวหน่อยพอดีมีงานไปต่อนะครับนี่คือการอัดเปิดคลิปแบบไฟไหม้ก็ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับตัว deck นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างไม่ใช่นี่มันถูกใจคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมดนะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยส่วนถ้าใครอยากได้คำอธิบายเกี่ยวกับ deck นี้มากกว่านี้นะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะอันนั้นนะอธิบายไว้แบบละเอียดเลยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ gameplay ของผมก่อนเลยดีกว่านะครับเอ๊ะเราลืมอะไรไปหรือเปล่า ก่อนจะไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ผมก็ขอแนะนำ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
แนะนำร้านเติมเกมคุณภาพนะครับ The Hunt Shop นะเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกนะครับตอนนี้ทาง The Hunt Shop ก็รับเติมเกม Marvel Snap แล้วถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้ที่แอดไลน์ The Hunt Shop นะครับ พื้นที่ใหม่นี้พี่เอ็มจะได้เฉิดฉาย พี่เอ็มจะ carry you พื้นที่ใหม่มาไหมพื้นที่ใหม่มาไหมมาหน่อยครับ มาหน่อยมาหน่อย ไม่มาซะแล้ว ไม่มาซะแล้ว เคยได้เกี่ยวกัน ตัวใหญ่กูขึ้นมือหมดแล้วพี่ชาย ตัวใหญ่อยู่บนมือหมดแล้วครับ อย่าลากพี่เอ็มลงมานะ อย่านะพี่เอ็ม เป็นพี่ทอ พี่ต่อ เดี๋ยวผมว่าผมรีดซัดเขาเลยดีกว่าป่ะ แค่คุณเชื่อว่า turn เนี้ยมันจะเล่นมอดอกคุณเชื่อว่า turn นี้มันจะเล่นมอดอก เอ้าโดนแปะมือนะ ไม่ใช่มอดอกด้วย อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้รู้แค่ว่ามือของพี่ชาย มือของพี่ชายจากไปแล้ว หมดมือนะ หมดมือนะโอเค แต่กูก็หมดบอร์ด แล้วทอผมก็ไปแล้วเขาน่าจะจั่วชาเวสปะ มากสุดเขาคือชาเวสปะเฮียด็อกเตอร์ดูมกูพอปะวะ อีดูมผมพอปะวะ อีดูมพอไหม กลางกลางกลาง เฮ้ยพี่เอ็มนี่หว่า ผมก็ลืมพี่ชายเขาไปเลย ก็ลืมพี่ชายเขาไปเลย สบายสบายครับชายใครที่อยู่ quest เสร็จแบบตึงๆขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะครับ แค่เกม2ก็ carry you แล้วมือดีนะครับมือดี มี Lockjaw มีจูบิลี่มีตอ ต่อ Sunspot Sunspot deck อะไรเอ่ย deck อะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ไม่เผยไต แล้วไหนวะ ไหนวะ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะแชท ไอ้นั่นอยู่ไหนอุโมงค์ควอนตัมอ่ะผมเล่นทอก่อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีโอกาสจั่วค้อนมาเล่นกับ Lockjaw turn หน้านะครับ เขา deck เดียวกัน deck เดียวกัน ตาเวส โอเค ตัวนี้เขาน่าจะจูบิลี่ว่ะ ผมก็ไม่ยุ่งกับตรงนี้แล้วมั้ย ปล่อยขวาทิ้งไหมยังไงขวาเขาเต็มก่อนผมอยู่แล้ว ขอให้มันไม่แรงมากอ่ะ เออ โอเค ถ้ามันไม่แรงมากเราน่าจะมีโอกาสสู้ได้ ค้อนมาต้องเล่นค้อนก่อนนะ เล่นค้อนก่อนแล้วค่อยเจนจั่ว คุ้มกว่าอย่างนี้เราอาจจะสู้ขวาได้เรามี2ค้อน double ค้อน ส่วนพี่ชายเขาไม่น่าได้จั่วอะไรนะ เขาเล่นเจนเขาไม่น่าได้จั่วเลยนะเพราะว่าวาสเขาอยู่ทางขวาแล้ว เป๊ะ สับออกมาเป็นอินฟินอตอุ้ย อุ้ยเก่งซะแล้ว เราเก่งซะแล้วไง โอเคท่านเอ็ม เข้า deck ไปก่อนนะครับ เอ็มเข้า deck ไปก่อน เอ็มเข้า deck ไปแล้ว play อะไรทำให้เราชนะวะลีชไม่น่าใช่ play หรือว่า vision กลาง vision กลางดีไหมเรามีโอกาสออกมาเป็น Doom อ่ะมีโอกาสออกมาเป็น Doom หรือไม่ก็มีโอกาสออกมาเป็นค้อนอีกรอบเขาย้ายได้ขวาเขาย้ายลงได้เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเพิ่มขวาดีไหม เพิ่มขวา ไม่เนาะเราไปเน้นกลาง เราไปเน้นกลางดีกว่าถ้าออกมาเป็น Doom มาขวาเราชนะมีพี่เอ็มโดดอีกใช่ไหม อะไรเอ่ยลงตรงกลางใบเดียวด้วย ขวาไม่ลงด้วย กลางกับซ้าย พอพี่ชาย พี่ชายพอเหรอครับ แล้วโอโคเยจิ้ม โอโคเยจิ้ม buff ให้พี่เอ็มอีกพี่เอ็มพลัง3ยังอยู่เนาะยังอยู่โอเค โอเค มันจะมาหมักนี้ตรงหมักนี้โต้พี่ชาย พี่ชายเบาเกินครับ พี่ชายเบาเกิน เตรียมโดดมา สบายสบาย This deck so strong ว่ะอันเนี้ยก็เป็นอีก deck หนึ่งที่น่าจะกลับมาเก่งนะครับสำหรับ Lockjaw คืออะไรก็ตามที่แม่งเคยเก่งมาก่อนหน้านี้กลับมาเก่งหมดอะกลับมาเก่งหมดนะครับหลังจาก Zabu หายไป ได้แคปมาเวลแทนวิชั่นไหมชอบวิชั่นมากกว่าเพราะวิชั่นมันย้ายได้ครับกรณีที่วิชั่นถูกสลับออกมาในเลน Lockjaw เราย้ายวิชั่นออกจากเลน Lockjaw ได้ไงก็พวก Lockjaw ไปหรือยังยังเลยครับสวัสดีคุณมอสครับผม สะพานผุพัง แน่นอนว่าสะพานผุพังน่ะ มันก็คือพื้นที่ของชายคนนั้น ชายคนนั้นเพียงแค่คนเดียวแชท ไม่ใช่คนอื่นคนไกลคนใดที่ไหน แต่ปัญหาคือชายคนนั้นน่ะอย่าเพิ่งถูกสลับออกมานะ ชายคนนั้นอย่าเพิ่งถูกสลับออกมานะครับชายคนนั้นขึ้นมือขึ้นได้เว้ย ที่ไม่อยากให้ขึ้นคือไม่อยากให้มาจากตรงนี้เว้ยห้ามมาจากตรงนี้เด็ดขาดใน deck เราเหลือน้อยด้วยเลย ไม่รู้อะต้องเสี่ยงว่ะต้อง take my chance I take my chance do it โอเคดีดู ดีดูสวยเป็น Lich ได้ไหม ไม่ใช่ที่ของเขาซะแล้ว ไม่ใช่ที่ของเขาซะแล้ว เรียกเขาเขาก็มา มอดอกปะเนี่ย มอดอกปะเนี่ย อุ้ย <laughs> อุ้ยผมเจอคนเหงา ผมเจอคนเหงาครับแชท อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย <laughs> อยู่กับความเดียวดายครับพี่ชาย โอเค คำถามคือกูชนะยังไงอะ คำถามคือผมชนะแต้มรวมยังไง เอ้าพี่ชายเขาไม่สู้ซะด้วย <laughs> พี่ชายเขาไม่สู้ซะด้วย ไปครับจิตใจแตกสลาย หายแพร่ ธานอสก็น่าจะเป็นอีก deck หนึ่งที่เก่งนะ ธานอส Lockjaw กับ location เนี้ย สลับหินมัน เราเจอธานอสบ่อยจัดเลย เจอธานอสบ่อยกว่าเจอพื้นที่ออนทีอีกวันนี้ แฮมเมอร์ จะให้หินกันซะแล้ว เหงาซะแล้ว เหงาซะแล้วครับ โอเค ไม่เหงาขนาดนั้น ไปเลยลูก ไปเลยลูกก่อนที่การ์ดจะขึ้นมือมาเยอะกว่านี้ลีช ลีช โอ้โหเย หมักนี้โด หมักนี้โด ลีชดีกว่าลีชดีกว่าเนาะเป็นลีชจะดีกว่า ลีช โอ้โหเยอะ นี่เป็นการสลับการ์ดที่แย่ที่สุดในยุค เป็นการสลับการ์ดที่แย่ที่สุดในยุค ไปครับพี่ชายใครจะอยู่ก็อยู่ คืออย่างนี้ก็ต้องไกล เลมูเรีย มาแล้ว มาแล้วอุโมงค์ควอนตัมลุยเลย ลุยเลยในขณะที่ตัวใหญ่ไม่เหลือแล้วใน deck ไอ้เหี้ย drop 6อยู่บนมือกูหมด ไม่เป็นไร drop 5ก็ได้ลีช แม่ แม่เข้าให้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ พี่ชายเขาโดนลิชตั้งแต่ turn นี้ผมว่าเขาก็น่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรแต่ขวาเราเล่นเลยไม่ได้เลย4 5 6เล่นไม่ได้ ให้ยา ให้ยาให้ยาพี่ชายเขาจะเหนื่อยไหมเขาโดนลิชไปกี่ใบอะโดนใบไป5ใบอะ เขาโดนใบไป5ใบแต่เหมือนเขาจะไม่เดือดเป็นร้อนไม่เดือดไม่ร้อนเมื่อวานเนี้ย ไปดูเขาไม่ค่อยเดือดค่อยร้อนเลยครับ ไปสลับอย่าดึงพี่เอ็มออกมาก็พอ ผมบอกว่าอย่าโอเค โดนอินฟินอร์ดเลยสรุปเราใบ้อินฟินอร์ดเขาอินฟินอร์ดได้ ใบ้กูบ้างดิเพื่อนใบ้กูกูอยากลงอินฟินอร์ด เอ้าความสามารถเปิดตัวไม่ทำงานเหรอทำไมความสามารถเปิดตัวจูบิลี่ไม่ทำงานอ่ะอ๋อจูบิลี่เขาโดนใบ้ใช่ใช่ใช่จูบิลี่เขาโดนใบ้ โอเคเธอเนี้ยเขาอินฟินอร์ดเหรอเธอจะทำอะไร พี่ชายเขาจะทำอะไรครับเซต ขอตรงกลางเบาๆอ่ะ ขอตรงกลางเบาๆ ขอแบบเบาเอ้ยเฮ้ยโดนสลับนี่หว่าว้าย ฮะ อ๋อโอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มันสลับกันไปกันมางงนิดหน่อย ไปเลยพี่เอ็ม ในขณะที่ drop 6ยังอยู่เต็ม deck พี่เอ็มก็สับเปลี่ยนร่างกายและวิญญาณ กับบุคคลที่มีชื่อว่า The Infinite โอเค สับเปลี่ยนร่างกายและวิญญาณกับบุคคลที่มีชื่อว่า Infinite พลัง 21 That's right boy That's right boys สบาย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 โดนเขาให้แล้วพี่ชายเขาไม่มีหรอกช้างฉีใครเขาจะไปเทคช้างฉีทุกคน ไอ้หนุ่มนั่นถูมือไอ้หนุ่มนั่นไม่มีจริงแชท ไอ้หนุ่มนั่นที่พวกคุณคิดไปนะมันไม่มีจริง ขอโคเยจิ้มเด็กอีกรอบหนึ่งโคเยจิ้มเด็ก อ๋อเป็นมาโยเนีย ไม่เอ็ม เขาจูบิลี่ จะสู้ซ้ายจริงเหรอ เอาโดนใบซะแล้ว ซ้ายเขาแรงนะซ้ายเขาแรง ซ้ายเขาแรงแต่เราก็ไม่กลัว เราไม่กลัวเราไม่กลัว ยาสเนป2 ทอเราตัวละ10อะเด ตอนนี้ก็10ตอนนี้ก็10สวัสดีคุณทักดนัยครับผม คุณก็10นี้ก็10ปาสมาเพลซ้ายเขาเต็มแล้ว โอ้โหแต่ซ้ายเขาแรงว่ะ ซ้ายเขาแรงว่ะชัด ซ้ายครับซ้ายเขาแรง ซ้ายเขาแรงใช้ได้เลย ควรส่งพี่เอ็มเข้าไปในเด็กออกมาเป็นหมักนิโดหมักนิโดเราจะชนะซ้ายเราก็เล่นวาส เล่นวีชั่น แล้วพี่เอ็มโดดแล้วพี่เอ็มก็เตรียมโดดอีกหนึ่งครั้งมันไม่ยากนะเว้ยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอ็มก็โดดซ้ายโดดขวาให้เราชนะได้เองอะ ถ้าเราเชื่อมั่นในพี่เอ็มอะสบาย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 ไหวชิวพี่เอ็มพลัง4ออกมาเป็น drop 6อะ drop 6ใน deck 2ใบอะออกเป็น drop 6เพื่อการันตีชนะซ้าย นี่ไง ชิว ชิว ฝั่งนี้โต้เอาพี่ชาย พี่ชาย คุณคิดว่าจะชนะอย่างนั้นเหรอ M'Baku คิดว่าจะชนะอย่างนั้นเหรอ คิดว่ากัปตันมาเวลจะบินมาชนะกลางอย่างนั้นเหรอลอร์ดเอ็ม carry you สบายสบายครับ สวัสดีมาซิลิครับได้ข้ามาเล่นได้ข้ามาเก่งอยู่ไหมก็เก่งในระดับเดิมครับก็ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่ deck tier 1 tier 2อะ tier 3 snap ช้าไป เดี๋ยว snap เลยแล้วกันมือมามือเรามาตั้งแต่ผมถอยเป็นแรงขึ้นง่ายกว่าเดิมเยอะใช่ครับการยอมแพ้การถอยเนี่ยคือ key หลักสำคัญของเกมนี้เลยนะสอนให้เราถอยให้เป็นนะครับ ไปเลยไปเลยในตอนที่ drop 6ยังมีเยอะอยู่ Go M Go มาเป็นต่อ เป็นต่อ Time Stone ว่ะ Time Stone She-Hulk Space Stone Space Stone Quinjet เกมมาอีกแล้ว ผมไม่ควรเล่น Lockjaw ป่ะ เพราะถ้าผมเล่น Lockjaw มันจะทำให้ผมเล่นขวาไม่ได้ใช่ไหมในกรณีที่ผมแบบอยากชนะขวาอยากตัวใหญ่ขวา มีควอนตัมอยู่แล้ว มา Lockjaw ไป เอา Lockjaw ไปลุยควอนตัมเลยดีกว่าป่ะ แนะนำได้ครูถามหน่อยมีการ์ดอะไรบ้างครับ ก็มันต้องจัดตามการ์ดที่มีครับ ไม่รู้จะแนะนำยังไงมีการ์ดอะไรก็จัดตามนั้นนะครับก็ลองหา deck ดูนะ ลองดูการ์ดที่มีแล้วก็เอาไปจัด deck ดู เนี่ยวิชามันจะเก่งอย่างนี้นะ เก่งในกรณีที่แบบพื้นที่เต็มแล้ว แต่วิชาออกมาเราย้ายวิชาออกได้ แล้วก็ใช้ความสามารถพื้นที่ได้อีกรอบหนึ่ง แถวสลับมันเลย ชายสลับมันเลยนะครับ มันจะมีหนุ่มทำไมไม่มีหรอก ไม่มีหรอกใครเขาเล่นกันในหนุ่มนั่น เราสู้เลนไหนดีอะ สู้ขวาป่ะขวาเรา25แล้วนะขวาเรา25ย้ายไปด้วยไหมหรือเราโลภสู้ขวาด้วย เมื่อกี้ผมพูดว่าซ้าย25จะพูดว่าซ้าย ไม่ต่อยกลางเราได้ไหม มีพี่เอ็มโดดอีกนี่หว่า ว่าผมว่าโลภได้อยู่ขวาไปเลย พี่เอ็มโดดให้อ่ะ ตาย ไอเอ็ม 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 คนเดิมนะเดิมนะ คนเดิมนะครับ ผมเอาคิ้วคืนวะ ขออนุญาตเอาคิ้วคืน ฉันมาเอา cube ของฉันคืน มันมีชางฉีนะครับมันมีชางฉีเราต้องจำไว้ He has ชางชี <laughs> ว้าก ว้าก เหี้ย ว้าก เมื่อวานไปเดทที่ไหนกันมาเมื่อวานก็ไปห้างครับเป็นหนึ่งในไม่กี่สถานที่นะครับที่ผมอยากจะไปเพราะว่าในห้างฝุ่นน้อยนะครับในห้างฝุ่นน้อยที่นอกที่อื่น outdoor ฝุ่นเยอะหมดนะครับไปกินข้าวที่ห้างแค่นั้นแหละเดินลงเดินเล่นนิดหน่อยไม่ได้ไปไหนมากมายรูปออซซี่กับพี่เพชรนี่พี่แพรวถ่ายให้ใช่ไหมไม่ใช่ครับแม่ถ่ายให้คุณแม่ถ่ายให้ดอกไม้จัดเต็มมากนั่นไง ผมไม่ได้ซื้อนะครับพี่เพชรซื้อให้นะครับพี่เพชรซื้อให้พี่แพรวคนที่ใส่ชุดไทยมาลำอยู่ข้างหลังแปลกแปลกครับพี่ไม่มีอยู่จริงผมจะบอกช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นโดนแฟนห้ามติดจนต้องให้ลบเกมว่ะเศร้าจัดเล่นให้เป็นเวลาดิขอแฟนเล่นเจรจาขอเล่นให้เป็นเวลาได้ไหมครับอยากมีแฟนมาห้ามเล่นเกมบ้างจัง อิจฉาคนไม่มีแฟนอย่างเลยครับได้นั่งเล่น Marvel Snap อย่างมีความสุขอย่าง happy แซวแซวแซว